โหราศาสตร์ดังทั่วประเทศไทยได้ทำการนิมิตพิศวงและได้ทำการบวงสรวงดวงชะตาวาสนาแต้มบุญของตัวท่านนั้นได้ทำงานแล้ว ตกใจเป็นอย่างมากดวงชะตาของท่านนั้นจะร่ำรวยในชั่วข้ามคืนเพราะจะมีข่าวดีเกิดขึ้นราวกับปาฏิหาริย์ได้ฟังแทบช็อก สำหรับใครคนใดก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีเมษ โหราศาสตร์ดังทั่วประเทศไทยได้ทำการนิมิตพิศวงและได้ทำการบวงสรวงดวงชะตาวาสนาของคนที่เกิดในราศีเมษว่าแต้มบุญของตัวท่านนั้นได้ทำงานแล้ว ตกใจเป็นอย่างมากดวงชะตาของท่านนั้นจะร่ำรวยในชั่วข้ามคืนเพราะจะมีข่าวดีเกิดขึ้นราวกับปาฏิหาริย์ที่ไม่คาดคิดคาดฝันมาก่อน โชคลาภเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางแทบจะตั้งรับไม่ทันกันเลยทีเดียว จงยอมือสาธุรับเอาความร่ำรวยที่จะเข้ามาในชีวิตของท่านแบบนี้โดยการฟังคลิปนี้ให้จบก่อนที่คลิปนี้จะโดนลบหลังจากฟังคลิปนี้จบเป็นต้นไป ดวงชะตาของท่านนั้นจะพลิกเปลี่ยนจากดวงร้ายก็จะกลายเป็นดวงดีคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษสิ่งที่ท่านนั้นไม่คาดคิดคาดฝันจะเกิดขึ้นกับชีวิตของท่านแล้วเพราะการนิมิตพิศวงที่แม่นอย่างกับตาเห็นบารมีเดิมของท่านกำลังจะปรากฏโชคลาภเงินทองสิ่งที่เป็นมงคล และสิ่งดีๆทั้งหลายทั้งปวงนั้นกำลังจะปรากฏขึ้นในชีวิตของท่านแล้วแต่ท่านนั้นจงรีบรับเอาด่วนก่อนที่จะหมดเขตเพราะบุญบารมีนี้ 1,000 ปีจะมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นเปิดตำราโบราณโหราศาสตร์คำทำนายหมอดูที่แม่นที่สุดที่คนให้ความเคารพและนับถือ ดวงชะตาวาสนา ของคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษนั้น ขอบอกก่อนเลยว่าคำทำนายนี้แม่นจนคนรู้ ใครคนใดก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีเมษนั้น ให้รีบรับเอาบุญเก่าด่วนเพราะฉะนั้นแล้วคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษนั้นให้ท่านจงรีบรับเอาบุญบารมีบุญวาสนาเก่าที่ท่านนั้นได้สร้างมาแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติยอมือสาธุรับเอาโชคเอาลาภและทรัพย์สินที่จะเข้ามาในชีวิตของท่านนั้นจากที่เป็นคนดวงร้ายก็จะกลายเป็นคนดวงดีจากที่ไม่เคยมีก็จะกลายเป็นเศรษฐีเงินล้านจะมีทรัพย์สินและเงินทอง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บไม่มีหนี้สินเงินทองจะหลั่งไหลมาเทมาในชีวิตของท่าน ชีวิตของท่านนั้นถึงคราวแล้วที่ชีวิตจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นมาไม่ว่าท่านจะหยิบจับสิ่งใด ชีวิตของท่านนั้นก็จะเป็นเงินเป็นทอง และประสบผลสำเร็จไปซะทุกเรื่อง ขอสวัสดีท่านผู้มีบุญบารมีทุกท่าน และกัลยาณมิตรทุกท่านช่วยกดติดตาม เพื่อเป็นการเปิดทรัพย์รับโชคและถ้าตัวของท่านนั้นอยากให้คลิปวิดีโอนี้เกิดขึ้นจริงกับชีวิตของท่าน จงแชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อให้เทพเทวดาประจำตัวและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของท่านนั้นได้รับรู้ เพื่อเป็นการปลดปล่อยเวรกรรมที่ท่านนั้นเคยทำมาแต่อดีตชาติให้ออกไปให้หมดที่มันคอยสุดหลังชีวิตของท่านนั้นเอาไว้ ไม่ให้ตัวของท่านนั้นร่ำรวยกับเขาสักที ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เด็ดขาด เพราะเกิดจากบุญเก่าที่คนเกิดในลัคนาราศีเมษนั้นเคยได้ทนุบำรุงพระพุทธศาสนามาแต่อดีตชาติปางก่อน จึงส่งผลให้ตัวของท่านนั้นร่ำรวยแล้วในชาตินี้ คนที่เกิดในลัคนาราศีเมษนั้นให้รีบทำสิ่งต่อไปนี้ เพื่อรับเอาโชคเอาลาภและเกียมต้อนรับเอาบุญเก่าเข้ามาในชีวิตของท่าน จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นเปลี่ยนแปลงไป จากหลังมือกลายเป็นฝ่ามือ จากดวงร้ายกลายเป็นดวงดี คนที่เกิดในลัคนาราศีเมษนั้นให้รีบทำสิ่งต่อไปนี้ เพื่อรับเอาโชคเอาลาภและเกียมต้อนรับเอาบุญเก่าเข้ามาในชีวิตของท่าน จะทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไป จากหลังมือกลายเป็นฝ่ามือ จากร้ายกลายเป็นดี จากที่ไม่เคยมีก็จะกลายเป็นเศรษฐีเงินล้าน เงินทองโชคลาภสิ่งที่เป็นมงคลไม่ว่าท่านนั้นจะหยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทอง มีแต่โชคลาภเงินทองทำอะไรก็มีแต่คนอิจฉาตาร้อน คนที่เกิดในลัคนาราศีเมษนั้นให้ท่านจงทำด่วน แล้วดวงชะตามหาเฮงมหารวย จะปรากฏขึ้นในชีวิตของท่านทันที จะมีเทพเทวดามาให้โชคให้ลาภมีสิ่งลี้ลับมาให้หวยให้เลขเด็ดในชีวิต และสิ่งที่คนเกิดในราศีเมษทำในช่วงนี้แล้ว จะสามารถเบิกอบุญบารมี บุญวาสนาเก่าที่สะสมมาแต่อดีตชาตินั้น จนถึงปัจจุบันชาตินี้ได้ บารมีจะปรากฏขึ้น และซักจูงเอาโชคลาภเงินทอง เข้ามาอยู่ในคลื่นแห่งชีวิตหนึ่งก็คือเคล็ดลับในข้อนี้ที่ทำให้ทุกคนมากมายทั่วทุกสารทิศได้ลองทำมาแล้ว และเห็นผลอย่างกับตาเห็น 100% มาให้กับคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษได้ทำตาม ให้ตัวของท่านนั้นทำก่อนจะนอนในทุกๆคืน ให้กราบพระ3 ครั้ง และกล่าวตามนี้ พร้อมกับพิมพ์ในใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยว่า ขอให้ข้าพเจ้านั้นร่ำรวยเป็นเศรษฐี ดังที่ข้าพเจ้าได้เคยปรารถนาไว้ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพรให้แก่ตัวของข้าพเจ้าด้วยเถิดขอให้ข้าพเจ้ามีเงินทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บมีช่องทางในการทำมาหากิน และขอให้ข้าพเจ้านั้นเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เคล็ดลับในข้อที่2นั่นก็คือให้ท่านนั้นบูชาพญานาคและเทพเทวดาการบูชาพญานาคและเทพเทวดานั้นท่านนั้นสามารถบูชาในที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆก็ได้ไม่ว่าจะเป็นวัด เพราะว่าพญานาคนั้นเปรียบเหมือนเทพองค์หนึ่งซึ่งมีฤทธิ์ที่จะทำให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในชีวิตของท่านให้โชคให้ลาภแก่ท่านถ้าท่านนั้นบูชาพญานาคก็จะทำให้โชคลาภเงินทองปรากฏขึ้นในชีวิตของท่านได้ง่ายไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใด ก็จะมีแต่โชคมีเงินมีทองเกิดขึ้นในชีวิตของท่านซึ่งถ้าท่านบูชาพญานาคและขอพรรับโชครับชัย ไม่ว่าจะเป็นเงินทองสุขภาพก็จะปรากฏขึ้นในชีวิตของท่าน แล้วชีวิตของท่านนั้นก็จะไม่เหมือนเดิมจากที่ดวงร้ายก็จะกลายเป็นดวงดีจากที่ไม่เคยมีก็จะกลายเป็นเศรษฐีร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง เพราะว่าดวงชะตาของท่านนั้นบุญบารมีเก่ากำลังมาถึงบารมีกำลังจะถูกเปิดถ้าท่านบูชาพญานาคทำสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้เงินทองบารมีเก่าเข้ามาในชีวิตของท่านได้ง่าย 3 ก็คือการปล่อยสัตว์คืนสู่ธรรมชาติ ผลบุญจะทำให้ชีวิตของท่านนั้นพลิกผันจากหลังมือกลายเป็นฝ่ามือจากดวงร้ายกลายเป็นดวงดีจากที่ไม่เคยมีก็จะกลายเป็นเศรษฐีเงินล้านและจะทำให้ชีวิตของท่านนั้นยืนยาวเพราะฉะนั้นแล้วท่านสามารถสร้างคุณงามความดีทำบุญรักษาศีลก็จะทำให้โชคลาภเงินทองและความสุขเกิดขึ้นในชีวิตของท่าน จะมีเทพเทวดาพระอินทร์พระพรหม คอยอำนวยให้โชคให้พรให้โชคให้ลาภแก่ท่านและช่วยดูแลคุ้มครองชีวิตของท่านช่วยปกปักรักษาชีวิตของท่านนั้นไม่ให้มีโพยภัยอันตรายถ้ามีคนอิจฉาตาร้อนมีคนอิจฉาริษยาท่านเขาก็จะแพ้ภัยไปในที่สุดเพราะฉะนั้นท่านมีเทพเทวดามีองค์ประจำตัวปกปักรักษาอยู่เพราะฉะนั้นแล้วก็ขอให้ท่านนั้นรักษาทำบุญรักษาศีลห้า แล้วโชคลาภบุญเก่าบารมีเดิมของท่านนั้นก็จะปรากฏขึ้นในชีวิตของท่านใครที่ฟังคลิปนี้จบแล้วจงพิมพ์วันเดือนปีเกิดและเขียนในสิ่งที่ตนเองต้องการลงในใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยแล้วสิ่งที่ท่านนั้นเคยคิดเคยปรารถนาไว้รับรองมันจะเกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่าน